ดีพี่น้องมาเด้อนี่ ทำอะไรกินเนี่ยจ้า
สวัสดีค่ะตำน้ำพริกปลาค่ะ
ปลาคอแง่ไปตึกแหมามือ
ใช่ตัวนี้ตัวเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่
สงกรานต์นะพี่น้อง
แล้วก็ ดูผัก มีข่าอ่อน มีกระเจี๊ยบ มีมะระขี้นก มีมะเขือ
มาดูมาดู ว้าว
วันนี้ไม่ได้คั่วพริกนะคะต้มไปเลยค่ะ
จะบังจะบังจ้า
แล้ว จะแกะให้ดู ใส่หอมก่อนนะคะ มีเนื้อปลาค่ะ
น้ำลายไหลแล้วพี่น้องว้าย
หิวข้าว
ป่นปลา เจ็บแซ่บพี่น้อง
ต้มปลาใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อย
ป่นปลาบ่ได้กินโดนแล้ว ดูหน่อยสิเป็นยังไง อยู่ในครกครับ แจ่มเลย แจ่มเลย ปลาช่อนอย่างเดียวใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ลายไหลพี่น้อง มาเด้อป่นปลานำกัน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆกดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆลงก่อนหมู่เด้อพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับ ได้เข้ามาเบิ่งก็ขอให้อยู่ดีมีแห้ง แคล้วคลาดปลอดภัย
นี่นะคะ
เหตุภัยอันตรายต่างๆ
แกะเนื้อปลาใส่แล้วนะคะ ปลาช่อนตัวกลางตัวเล็ก
เป็นยังไงเนาะเดินทางกลับมาจากบ้านหรือยังเนาะพี่น้องหลังจากสงกรานต์แล้วเรียบร้อย
กลับมาแล้ว
ผู้ใดเดินทางอยู่ก็ให้ ปลอดภัยเด้อเวลาเดินทางก็ได้
รถคงจะเลิกติดกันแล้วนะ
ก็ติดเป็นบางครั้งบางคราวหรือว่าเนาะ
ติดแล้วหรอ ไม่ติดแล้วล่ะ
มาแชร์มาเม่นมา นี่เบิ่งได้เด้อพี่น้องว่าเป็นแนวใดจะเฮ็ดคลิปแบบใดเฮ็ด จังใด
ก็แนะนำกันได้
เข้ามาคอมเมนต์มาแนะนำได้นะครับติชมกันได้ไม่ว่ากัน ขออย่างเดียวว่าอย่ารุนแรงนะครับ ติเพื่อก่อ ทำคลิปดีๆขึ้นให้พี่น้องดู เออพี่น้อง เบิ่ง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 
จะเสร็จแล้วนะจะเสร็จแล้วนะ
เบิ่ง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 
เอาเนื้อปลาก่อน
โอ้ยฮ้อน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  ฮ้อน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 
ขอล้างมือก่อน
ฮ้อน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  ทำไงพี่น้อง ดูสิดูสินี่ครบสิ ตำให้มันละเอียดจังหน่อยได้พี่น้อง ป่นปลาหรือน้ำพริกปลา อีสานบ้าน อีสานบ้านเฮาเอิ้นป่นปลานี่แหละพี่น้องกินกับผักลวก ผักลวกน้ำเดือดพูดแล้ว ได้ที่แล้ว ขาอ่อนนะมาตะบานครับพี่น้อง ของฝากจาก บ้านนอก
ข่าอ่อน กระเจี๊ยบ
ไปแล้วครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขต้นสวัสดีครับ
มะเขือแล้วก็